อะหังสุขิโตโหมิขอให้ขา ja ้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญ,ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาตทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชาัยยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุขรุปัชัยยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเปตานางตังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพัสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน